สวัสดีค่ะ Mo Channel Mo ค่ะ Colt Mark IV Series 80 Mustang ขนาด .380 ก็เป็นปืนพกขนาดเล็กกระทัดรัด แล้วก็น้ำหนักเบาของแบรนด์โคค่ะ มาดูประวัติตัวปืนกระบอกนี้กันก่อนนะคะ ก็เริ่มต้นมาตั้งแต่ปี 1983 ที่ทางโคเนี่ยผลิต Colt Mark IV Series 80 Government Model 380 ออกมา ซึ่งรุ่นนั้นนะคะก็คือจะเป็นรุ่นที่มีขนาดใหญ่กว่ากระบอกนี้นะคะ เป็นรุ่นต้นฉบับนั่นเอง จริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นปืน 1911 นั่นแหละ แต่ว่าเป็นขนาดเล็กกว่า 1911 Full Size นะคะ แล้วก็ต่อมาในปี 1986 เนี่ยทางโคเนี่ยก็ตัดตัวลำกล้องนะคะให้สั้นลง แล้วก็รวมถึงด้านปืนนะคะ ก็ให้สั้นลงออกมาขายในรุ่น Mustang นั่นก็คือตัวนี้นั่นเอง มาชมตัวปืนกันค่ะ วัสดุตัวปืนนะคะเป็นสแตนเลสทั้งสไลด์แล้วก็โครงปืนเลย ซึ่งน่าแปลกใจมาก เพราะว่าในปัจจุบันนี้พวกปืน subcompact นะคะ โครงด้านล่างเนี่ยเขาจะทำเป็นอลลอยกันและเพื่อลดน้ำหนักนะคะ เนื่องจากว่าอันนี้เขาวัตถุประสงค์เพื่อการพกซ่อนนะคะ แต่ว่าถึงมันจะเป็นสแตนเลสทั้งสองส่วน แต่น้ำหนักมันก็ยังถือว่าน้ำหนักโอเคทุกคนน้ำหนักเบา อันนี้คือตัวปืนเปล่าอยู่แค่ 476 กรัม แมกกาซีนเปล่านะคะ514 กรัม ถ้าบรรจุเต็มเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 600 กรัมเท่านั้นเองก็ยังเหมาะแก่การพกซ่อนนะคะ คาดว่าการยิงเนี่ยก็จะทำให้ซับแรงได้ดีด้วยเพราะปืนมีน้ำหนัก ศูนย์หน้าศูนย์หลังนะคะ เป็นศูนย์ตายอาจจะเล็งยากนิดนึงนะคะ แล้วก็ระบบการทำงานเนี่ยก็เหมือนระบบ 1911 เลยก็คือเป็น Single Action ลำกล้องขนาด 2.75 นิ้วนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นลำกล้องขนาดสั้นเลย ศูนย์จากที่คิดว่าเล็งยากนะคะ ทุกคนกลายเป็นว่าเล็งไม่ได้ยากนะ แล้วก็น้ำหนักปืนที่หนักกว่าปืนไซส์ subcompact ปกติ ก็กลายเป็นว่าน้ำหนักมันพอดีมือ แล้วรู้สึกว่าไม่ได้หนักเกินไป คือเหมือน balance มันแบบโอเค น่าจะยิงแล้วยิงสนุก แล้วก็อาจจะซับแรง recoil ได้มากกว่า subcompact สมัยนี้ค่ะ มาดูน้ำหนักไกกันดีกว่านะคะ ไกมีระยะเดินไกลนิดนึงนะคะ นิดเดียวเอง แต่ว่าค่อนข้างที่จะหนัก แต่ไกคมคือแตะลั่นกึกเลย น้ำหนักไกจากที่วัดนะคะ อยู่ที่ประมาณ 6 ปอนด์ ส่วนแมกกาซีนนะคะ อันนี้บรรจุตามข้อมูลที่โมหามาเนี่ยเขาบอกว่า 6 นัด แต่ว่าโมลองใส่แล้วโมใส่ได้แค่ 5 นัดก็ไม่แน่ใจว่าเป็น 5+1 หรือเปล่า สำหรับใครที่มีปืนรุ่นนี้ก็มาพิมพ์คอมเมนต์แนะนำกันได้นะคะสำหรับกระบอกนี้ แล้วก็ขนาดลูกนะคะ เป็นขนาด .380 โมก็เอาลูก 9 มาเทียบให้ดู คือบางคนเขาก็จะเรียกขนาด .380 เนี่ยว่าเป็นลูก 9 ขนาดสั้น ปลอกมันจะสั้นกว่า แต่หน้าตัดเนี่ยใกล้เคียงกัน นี่ก็เอามาให้ชมกันนะคะ เราไปทดสอบยิงพร้อมกันเลยดีกว่า ก็โหลดกระสุนกันนะคะ การทดสอบยิงเนี่ยขอทดสอบวัดความเร็วก่อนนะคะ ว่ากระสุน.380เนี่ยความเร็วจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะคะ736นะคะ นัดที่2 753เดี๋ยวลองยิงเป้ากันบ้างคือเป็นปืนที่ค่อนข้างยิงซ้ำได้เร็ว เพราะว่า recoil ต่ำมากๆเลยทุกคนทั้งๆที่ตอนแรกแอบกลัวอยู่นะลำกล้องสั้นแค่นี้ แต่ว่าด้วยขนาดเป็นปืน.380เนาะลูกมันก็จะเล็กนะคะ
ก็เดี๋ยวผมขอลองสัก5นัดนะคุณโม
คือนุ่มนวลมาก
ปกติเราจะยิงแต่ 9 มม. กับ.45 357 บ้างนะไม่เคยยิงปืนเล็กขนาดนี้เลย เดี๋ยวลองดูนะครับ ขอ
Headshot เลยตากล้อง
headshot ครับ
ยิงซ้ำเลย นิ่มไหม
ต้องชื่นชมนะว่าไกทำมาดีมากไกโค้เนี่ยโอ้โหคมกริบเลย แต่ถามว่ามีน้ำหนักไหมมีน้ำหนักพอสมควรครับ แต่หลุดคมมาก ก็ต
Feeling เหมือนยิงโค
ามสไตล์ครับ 1911
Colt full size ไหม
ใช่ feeling ไกใกล้เคียงกันครับ ดูเป้าครับผม อันนี้ที่ผมยิงไปนะครับศูนย์ ออกจากกินสูงไปนิดนึง เข้ามาประมาณนี้ 5 นัด ก็ถือว่าใช้ได้ครับ
คุณโมนะคะ ลองยิงไป3นัด
ก็เกาะกลุ่มกันพอสมควร
โอเคค่ะ ก็สรุปผลกันนะคะ ก็ขอบคุณคุณกล้วยนะคะ ที่นำปืนมาให้รีวิวนะคะกระบอกนี้จากที่ทดสอบยิงไปนะคะ หลายนัดเมื่อกี้ก็ นิ่มนวลมากๆเลยทั้งที่ลำกล้องสั้นนะคะ ปืนจิ๋วมาก แต่ก็ยังได้ความ feeling ของ 1911 นะคะ คือแบบได้ feeling คล้ายๆปืน full size ของโค้เลยนะคะ ก็คือเรียกได้ว่าทำมาแบบ perfect อะโอเคเลยสำหรับปืนกระบอกนี้ให้เต็ม 10 เลยประทับใจค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่สงสัยเรื่องความเร็วของลูก.380 นะคะ ก็ประมาณ 700 กว่านะคะ โมวัดให้เรียบร้อยแล้วนะคะนี่ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามจนจบ อย่าลืมกดติดตาม Channel Mo นะคะ แล้วก็เพจตอนนี้มี 2 เพจ Channel Mo กับ Channel Mo YouTuber นะคะ ค่ะ